สวัสดีครับผมณัฐกิจ บุญธนอัครพัฒน์ครับ ผมจบการศึกษาจาก ปริญญาโท MBA จาก Webster University ครับ ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าของกิจการอยู่ เหตุผลที่เริ่มต้น อยู่ในธุรกิจนี้ก็จริงๆแล้วเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับแล้วผมก็รับต่อเนื่องมานะครับ ทำงานนี้มาแล้ว 20 ปี นะครับ ส่วนหน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือบริหาร กิจการนะครับติดต่อลูกค้า นะครับดูแลพนักงานช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลด้านการเงินด้วยครับ คนที่จะทำงานเป็นนักธุรกิจจะต้องมีอะไรบ้างก็หนึ่งเลยที่สำคัญก็คือ ต้องมีวินัย นะครับเพราะมีความเป็นผู้นำที่จะสามารถ ปกครองดูแลช่วยเหลือสนับสนุนผู้ ลูกน้องได้นะครับแล้วก็ จะต้องมีวินัยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือต้องมีใจรักด้วยทุ่มเทกับงานด้วยครับ งานด้านนี้ไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับ ด้าน กายภาพหรืออย่างไรนะครับอยู่ที่การปรับปรุงตัว เริ่มต้นทำงาน แล้วก็มีความมุ่งมั่นครับ ทำงาน อยู่ในสำนักงานและอาจจะต้องมีการออกไปติดต่อลูกค้าหรือ หน่วยงานราชการต่างๆด้วยนะครับ พอใจกับงานที่ทำนี้หรือไม่ ก็ ต้องบอกว่าการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับต้องใจรักนะครับผมก็มีความสนุกกับการทำงานนะครับ งานเนี่ยเป็นงานที่ผมเรียนรู้และถนัด แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับเป้าหมายที่จะมุ่งมั่นทำต่อไปก็คือ จะให้บริษัทสามารถดูแลลูกค้าได้ตลอดไปนะครับแล้วสามารถ เจริญเติบโตคู่ไปกับ กิจการของลูกค้าได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ ก็ แล้วแต่เดือนนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับ อนาคตเป็นอย่างไร ธุรกิจยังคงต้องอยู่ไปตลอดนะครับ เพราะว่าจะต้องเป็น ธุรกิจที่ทำควบคู่กับธุรกิจของลูกค้าด้วยตลอดไปนะครับ คนที่จะทำงานด้านนี้จะต้องมีความถนัดด้านใดก็ต้องมีความถนัดด้านการแก้ปัญหา การควบคุมจัดการนะครับ การเตรียมตัวที่จะประกอบอาชีพนี้ควรทำอย่างไรหนึ่งนะครับด้านการศึกษาเราจะต้องมีคุณวุฒิ การบัญชีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็ มีการฝึกอบรมตลอดทุกปีประสบการณ์ก็คือ การทำงานไปเราก็จะพบประสบการณ์จากการพบปะลูกค้าและหน่วยงานราชการต่างๆ จะไปสมัครทำอาชีพนี้ได้อย่างไรก็มีทุก ธุรกิจนะครับจะต้องมีนักบัญชี เพราะการบัญชีนี่ เป็นงานที่สำคัญสำหรับทุกธุรกิจนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ากำไรหรือขาดทุนนะครับ มีการทุจริตหรือไม่ มีโอกาสอย่างไรก็อยู่ที่ การบัญชีนี่แหละครับ คุณจะให้คำแนะนำยังไงกับผู้สัมภาษณ์ในฐานะผู้สัมภาษณ์กำลังมองหาและเตรียมตัวประกอบอาชีพนะครับ ก็คือ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะครับ ผู้สัมภาษณ์ควรจะ ศึกษานะครับ และทำความเข้าใจกับมันนะครับ แล้วถ้าชอบ ก็มุ่งมั่น ทำงานนั้นให้เต็มที่นะครับ เรียนรู้ทุกอย่างแล้วเราจะทำได้เองนะครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปผมก็คง ไม่แก้ไขอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่ในจุดที่เรามีความสุขนะครับ สามารถ ใช้ชีวิตได้อย่าง มีความสุขดูแลครอบครัวได้นะครับ สิ่งที่คาดเดาได้นะครับ ก็คือว่าธุรกิจนี้จะยังต้อง มีความสำคัญเคียงคู่กับธุรกิจ ต่อๆไปนะครับ ก่อนที่ผมจะเกษียณจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็คงมีเรื่องกฎระเบียบขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดนะครับ แต่ ทุกคนก็ต้องปรับตัวให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการมาสัมภาษณ์ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ